จ้า กางเกงเอวยืด
เกงเอวยืดฝ่ายซิมบา
สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ
ทำไมมันเอียงอ่ะ เนี่ย
อะไรเอียง ตาไปตัดแว่นไหม
กางเกงเอวยืดคอตตอนซิมบานะจ๊ะ
เหมือนมันไม่ค่อยดังอ่ะพี่
นี่
เหมือนมันดังจากหนูพูดเข้าเนี่ย
เออ
ตัวแรกก็เลนินละ
ไฟติดแล้วนะ ไฟติดแล้วนะ อ่าโอเค
ฮัลโหลจ้า ฮัลโหล ฮัลโหล
เออเล่นเลนินเลย
ได้แล้วได้แล้ว มาจ้ะแม่แม่ กางเกงเอวยืดป้าย สิงโตซิมบ้าซิมบ้า
ที่เนี่ย
อ๋อดังใช่ไหมพี่ กางเกงเอวยืดนะคะ ลูกค้าซิมบ้า มาดูกันว่างานจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
เออเฮ้ยมึงชอบกินอย่างนี้จะจะพึ่ง
อ๋อเอาแยกอยู่เหรอ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวให้เล่น
แล้วอันเนี้ย
ไม่ใช่ไปเลย
อ่ะลูกค้าจ๋าราคาน่ารักมากนะคะวันนี้เพิ่งลงแล้วก็มาเปิดกันเลย
ไป ไม่เธอไปไหนก็ไปเลย
โอเคไปแล้วนะ ซิมบ้าซิมบ้าเอวยืด
ซิมบ้านี่รู้สึกว่าเลนินเยอะมากนะลูกค้า
ใช่ เอวยืดมีป้ายห้อยด้วยนะคะ
เออยูนี่รู้สึกว่าเคยเปิดมาทีแล้วสองปีแล้ว
ใช่ หนูยังไม่เคยเปิดเลยสำหรับป้ายนี้นะคะ เพิ่งลองสดๆ ใหม่ๆ เมื่อเช้าเลยค่ะลูกค้า วันนี้มีป้ายเข้าหลากหลายรายการเหมือนกันนะแม่ ใครอยากดูเพิ่มเติมนะคะ inbox ได้เลยนะคะ มี spoil แล้วก็ลงกันให้หน้าเฟซกันแล้วเรียบร้อยจ้าดูดูดีนะนะลูกค้า เอวยืดข้อดีของเอวยืดคือสะโพกได้เอวได้ไปได้เลยแม่ง่ายมากๆ แล้วก็ราคาน่ารักด้วยค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ลูกรีวิวเหลืออยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทค่ะ
อืมหอม
จะมีไซส์เล็กใหญ่ผสมกันไปนะคะ ลูกค้า
หอมจัง
มีรวมผ้าเลยลูกค้าจ๋า ดูชั้นผ้าจึ้งๆ เอาเขาพับมาแล้วนี่
ทำมา
เอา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 
อืมจึ้งจึ้ง
อ่ะดูอ้าว
อืมจึ้งจึ้ง
ลูกค้าจ๋าดูมีทุกสีเอวยืดบางทีก็เป็นแบบข้างหน้าเรียบแต่เป็นสม็อกหลังอะไรอย่างเงี้ยเนาะลูกค้าแต่ว่าเป็นเอวยืดนะคะ
อืมจึ้งจึ้ง นะ เล่นเล่นเล่นไปก่อน
นี่จ้ะ แบรนด์เบอร์มีหมดแม่ หัวหางอยู่ในกระสอบค่ะลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย มีงานดีงานปังงานคัดอยู่ในกระสอบแน่นอน
รู้สึกว่าปลายเนี่ยเลนินเยอะเหมือนกันกับมันเคพีเลย
รีนินเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวรอดูว่าจะมีกี่ตัว
สามสี่ ห้า อันนี้ด้วย สอง สาม สี่ ห้า
อ่ะเอาไปก่อนสิบตัว
อันนี้ดิเอาไป
สิบตัวค่ะคุณลูกค้าตัวที่หนึ่งนะคะดูแม่ดูสีก่อนตัวที่หนึ่ง
เลนินนะจ๊ะไอ
ตัวที่สองค่ะ
ไอไปดูใกล้ๆนะไปดูไปดูใกล้ๆนะ
ตัวที่สามค่ะผ้าคือแบบดีมากนะแม่
อันนี้เลนินนะจ๊ะ
ตัวที่สี่ค่ะ นี่สม็อกหลัง ตัวที่ห้าค่ะ
รู้สึกกับป่ายเนี่ยเลนินเยอะ
ตัวที่หกค่ะ ตัวที่เจ็ด และตัวที่แปดวันนี้มืดไหมอะ
อาโก้
ตัวที่เก้าหุยตัวนี้สวยมาก ตัวที่เก้าค่ะ และตัวที่สิบค่ะแม่ไปกันแล้วสิบตัวนะคะสำหรับรีนินไปกันต่อปอกันไต่ค่ะ
ปวดท้อง
นี่ มีป้ายห้อยด้วยนะคะลูกค้าคุ้มค่ามากดูป้ายยังอยู่เลยลูกค้าจ๋า งานบงงานแบรนด์มีหมดนะคะลูกค้าตัวนี้เป็นเอวยืดซิมบ้านะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะที่อยากได้กางเกงที่เอาไปขายแบบใส่สบายไปเที่ยวอยู่บ้านใส่ได้หมดเลยลูกค้าทำงานก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นขายาวแล้วก็เรียบร้อยด้วยนะคะลูกค้าในราคา สองพันแปดร้อย บาทนะคะลูกรีวิวลูกนี้ใครสนใจรับได้ในราคา สองพันหกร้อย บาทเลยค่ะลูกค้านี่ค่ะ ดูแม่ชายหญิงใส่ได้หมดนะคะสะโพกได้เอวได้ใส่ได้เลยมีคละสีคละไซส์กันไปค่ะ ดูแม่จ๋า ป้ายเป้ยมีหมดนะคะลูกค้าบางแบรนด์หนูก็ไม่รู้จักนะเพราะว่าเป็นป้ายนอกนะคะแต่ว่าคุณภาพไม่ต้องห่วงความมีแบรนด์ก็ยี่ห้อก็คือดีอยู่แล้วค่ะลูกค้าอันนี้เป็นมีเชือกให้ด้วยนะคะเอวยืดด้วยมีเชือกด้วย
คือว่าป่ายนี้เลนินเยอะ
อ่ะลูกค้า
เหมือนรู้สึกว่าสมองกลับมาแล้ว
อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่
ใช่
แน่นจัง อ่ะลูกค้าจ๋าดูดูงานตัวนี้ได้เลยแม่งานปงงานป้ายงานแบรนด์งานจึงเมื่อกี้ไปแล้วนะคะรีนินสิบตัว
มา เอาไปชุดนึง
จะมีกี่ตัวคะมารอดูกันนะคะแม่แม่ วันนี้คนดูไปไหนหมด
อากาศดีๆเข้าไปนอนแล้ว
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจะเอาเดี๋ยวหนูจะปิ้นหน้าหน้าพี่เปิ้ลมาแปะ
นี่หันมา
หน้าปิ้นหน้าพี่เปิ้ลมาแปะแล้วนะ
นี่เก็บหนึ่งใจเย็นใจเย็น ใจเย็น อือหือ ให้ไปดูไกลๆให้เขาดูไกลๆหน่อย
ไปเมื่อกี้ไปแล้วนะคะลูกค้าสิบตัวเนาะเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อนะคะลูกค้าตัวที่สิบเอ็ดค่ะ ดูแม่ตัวที่สิบเอ็ดนะคะ ตัวที่สิบสองค่ะ ตัวที่สิบสามมีมาพร้อมป้ายเลย
คาโก้ก็มี
ป้ายที่สิบสี่ค่ะ สิบห้ามีป้ายด้วย สิบหกค่ะ สิบเจ็ดค่ะ สิบแปดค่ะ สิบเก้าลูกค้าหวีสวยมาก ยี่สิบตัวกันไปแล้วสำหรับรีนินนะจ๊ะแม่ยังไม่หมดอย่าเพิ่งนับจบ
นี่คาโกนาข้างหน้า
ยังเพิ่งนับจบนะจ๊ะอ่ะไปแล้วยี่สิบตัวค่ะ เป็นรวมผ้านะลูกค้า นี่น่ารักมาก
นี่
ดูป้ายเปยมีหมดนะจ๊ะแม่ห้อยอยู่ด้วย ความคุ้มค่ามีทุกกระสอบค่ะลูกค้าเอาไปทำราคากันได้เลยสวัสดีพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านด้วยนะคะยังไม่เข้า Open Chat หนูฝากด้วยนะลูกค้า จะได้ไม่พลาดเนาะอันนี้ก็ใช่
แต่ลินินกันไปทำไมอ่ะ มันจะไว้ตรงนี้เฉยๆลูก เดี๋ยวเธอได้ยินไง
อันนี้ก็ใช่
ไม่ใช่ต้น
อ่ะลูกค้าดูคาตอนค่ะตัวนี้ลูกค้าขาเอวใส่ได้ใช้ได้เลยนี่นี่กำลังไลฟ์ให้ตัวเองดูอยู่หรือเปล่าเนี่ยลูกค้า say hi say hello มาหาหนูหน่อยนะ <laughs> ราคาน่ารักซิมบ้านะคะเพิ่งเข้าแล้วก็ลงกันใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ ดูลูกค้า เอ็กซ์ แอล ดู ความจึ้งปะ
นี่นี่
ความจึ้งปะแม่
นี่สวยจัดไม่กิฟไม่กิฟ
สวยรวยรวยงาม นี่
มาเลยลูกค้าไม่ผิดหวังจ้ะ
ลูกค้าจ๋าสวยมากนะแม่เอวยืดยืดแล้วกลับได้นะคะลูกค้ายืดแล้วกลับได้ <laughs> ไม่ใช่ยืดแล้วกลับไม่ได้นะแม่ ใช่ เยอะแยะนะรีนินใครชอบอันนี้ก็ออกเหมือนกันนะคะสำหรับไอซิมบ้า
เป็นบาร์นี่เยอะเหมือนกัน
ซิมบออุ้ยน่ารักอะลูกค้า เข้ากับชุดหนูเลยอะตัวเนี้ย
ขอเชื่อนะเชื่อ
อ่ะ
มาเชื่อมาเชื่อ
นี่ดูลูกค้าป้ายยังอยู่เลยค่ะ
นี่
สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาใหม่ทุกท่านด้วยนะคะอยากดูสินค้าตัวไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์สอบถามได้เนาะตอนนี้หนูกำลังไลฟ์เป็นตัวเอวยืดนะคะป้ายซิมบ้าราคา สองพันแปดร้อย เนาะรูปรีวิวใครสนใจรับรับได้เลยในราคา
เออยืดครับตอนนะจ๊ะ
สองพันหกร้อย บาทค่ะ แน่
มาเลยเออยืด
แน่เอวยืดคอตตอนมีทั้งคอตตอนทั้งลินินมีรวมผ้าเลยเนาะพี่เป็นรวมผ้าไหม
ไม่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 ครับตอนนี้นี่
อ่าเป็นคอตตอนกับลินินนะคะลูกค้า อุ้ยดูดิ นี่แหละสีที่จริงใจ
มา รู้ละ
สีขาว
ยิงไฟอ่ะไอ้เล่นนี่
เอา อ่ะไม่เป็นไรเราโชว์ไปแล้วเราโชว์ที
หนับไปเขาเห็นไง
เมื่อกี้ไปแล้วยี่สิบตัวสำหรับรีนินนะคะลูกค้า ยี่สิบตัว
อืมแล้วก็สีฟ้า ห้า
เดี๋ยวนะ
อืม
ไปแล้วยี่สิบตัวเมื่อกี้
ได้
เยอะแยะลูกค้าจ๋ ยังไม่หมดนะอย่าเพิ่งนับนะอ่ะ
อืม สีดำไปเลย
อ่ะต่อไปเป็นตัวที่ยี่สิบเอ็ดค่ะลูกค้ายี่สิบเอ็ดนะคะ ยี่สิบสองแม่หุ้ยสวยนะสีครีม ยี่สิบสามค่ะ
เฮ้ยลินิน เฮ้ยนี่สวยลินินสวย
ยี่สิบสี่ค่ะลูกค้าอุ้ยเจ๊อย่างเงี้ยน่ารัก ยี่สิบห้าค่ะ และยี่สิบหกค่ะลูกค้า
สวยมาก
ไป ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าหูสวยมาก สามสิบตัวค่ะลูกค้ากระสอบนี้มาแล้วสามสิบตัวสำหรับรีนินนะคะไปกันต่อจ้า
เฮ้ยลินินฉัน
อันนี้ก็ใช่อ่ะ
ของนู้นเลยที่ของนู้น ไม่ใช่
อ่ะอันนี้คอตตอนค่ะลูกค้า
เรา เราไม่มีใช่หรือว่า
ไปแล้วสามสิบตัวแม่โอ้โหดูดิลูกค้างานคัตตรงคอตตอนก็งานแบรนด์งานป้ายเหมือนกันนะคะลูกค้ายี่ห้อยี่ห้อคือหนูไม่ได้รู้จักของแม่
นู่น
ใครรู้จักเอาไปทำราคากันได้เลยนะ
ใช่เราไม่รู้จักรู้จักแค่ลินิน
คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนใช่ลูกค้างานบงงานแบรนด์
สวยมากลูกค้า
สวยนะแม่ดูดิ
ลินินเยอะมาก
พอแบบมันเรียบแล้วเนาะมันก็จะสวยเห็นทรงชัดขึ้นนะคะ
ยังไม่หมดเลยลินินเต็มอีกนะ
มีทุกสีเหมือนกันลูกค้าดูด้านหลังได้เลยไม่ว่าจะเป็นฟ้าเขียวแดงส้มหุยมีหมดลูกค้าจ๋า ดู โชว์กันทุกตัวเปิดกันทุกตัวนะคะแม่
ไม่ใช่ ใช่
อุ้ยอันนี้น่ารักจัง ขอดู ลูกค้าน่ารักมากเดี๋ยวหนูใส่ให้ดูพี่พายยืมก่อน
ลินิน ที่ไปแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่
เอวยืดน่ารักมาก ราคาน่ารักลูกค้า ไปทำราคากันได้เลย อันนี้เป็นขาจำด้วยน่ารักจัง เป็นขาซ้ำด้วยค่ะลูกค้าน่ารักมากสีฟ้าอันนี้คือเอวยืดเอวใหญ่คลายไปได้เลยนะคะลูกค้า อุ้ยดูดิสีน่ารักอะลูกค้า อันนี้ก็ใช่ใช่
อ่าไม่ใช่ ไปเลย
อ่ะลูกค้าจ๋าหุ้ยน่ารัก
เก็บไปแล้ว
น่ารักมากสีสันสวยงามแม่มีแบบทุกสีอ่ะอันนี้ใส่
ใช่
นี่ลูกค้า สวยๆรวยๆแล้วสะบัดก่อนนะแม่ มันยับแล้วดูยากจังเลยเนาะ เอาไปรีดคือแบบสวยเลยลูกค้า
ใช่ โอ้เยอะมากเลยลินินเยอะจัด
นี่ลูกค้าอันนี้ก็ใช่
ใช่
อุ้ยดูดิอุ้ยสีม่วงลูกค้าจ๋า
ลูกค้าสวยมาก
น่ารักจังเลยดูดิ สีสันสวยงามค่ะสำหรับ colorful มากๆนะคะ สำหรับกระสอบนี้ก็มีนะแม่ มีสีพื้นด้วยมีสีสันด้วยนะคะ แม่ น่ารักใช่ไหม
นี่มา พร้อม
สโนโมอันนี้ก็คือยี่ห้อเนี่ย
นี่เลนินลายนี่สวยมาก
แบรนด์เนี้ยสโนโม เมื่อกี้ไปแล้วสามสิบตัวค่ะรอดูกันว่ากระสอบนี้จะมีกี่ตัวนะคะ อาจจะมีเยอะกว่าที่หนูพูดเพราะว่าหนูอาจจะหลง คิดว่าคอตตอนไปแล้ว
อ่า อ่า พอหมดเลยทีเดียว
หมดนี่เลยเหรอ
อืม เลนินทั้งนั้นเลย
เมื่อกี้ไปแล้วสามสิบตัวค่ะแม่
เออ ไหวเปล่า
ปล่อยเอามาเถอะ ข้างนี้บ้าง
อ่าอันนี้สิบ
ข้างนี้หนูเจ็บแขนอยู่
อ่าไปไปเดี๋ยวไปตัด
อ่ะ ไปต่อนะคะลูกค้าต่อไปสามสิบเอ็ดค่ะอุ้ยเก่งน้องช้างจ้ะแม่
เดี๋ยวนี้เอาไปไกลๆหน่อย
สามสิบเอ็ด สามสิบสองค่ะ ไปต่อกันที่สามสิบสามค่ะลูกค้า สามสี่จ้า สามสิบห้าสีดำแม่ กากีสามสิบหกค่ะ
ลินินนะจ๊ะ
รีนินรีนินสามสิบเจ็ดผ้าไรตรงเลยค่ะ สามสิบแปดลายดอกไม้ใช่ไหมอะ สามสิบแปดค่ะลูกค้า สามสิบเก้าค่ะ อุ้ยอันนี้ก็สวยนะแม่ สามสิบเก้าและสี่สิบค่ะมีอีกไหม
นี่นี่นี่
อ่ามีอีกนะคะลูกค้านี่เนาะต่อไป
ให้เขาดูดูดู
อ่าดูกันนะคะลูกค้าใกล้ๆ สี่สิบแล้วเมื่อกี้สี่เอ็ดค่ะลูกค้า
อ่ะ สวยมากลายลายสวยเลย
สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองค่ะ สี่สิบสามค่ะ ไปกันที่สี่สิบสี่ตัวแล้ว สี่ห้าอุ้ยมีงานแบรนด์ด้วยนะคะแม่ สี่ห้าเก็บแล้ว สี่สิบหกค่ะ สี่สิบเจ็ดมีป้ายไม้มีป้ายไม้
สี่สิบแปด
สี่สิบเจ็ด และสี่สิบแปดค่ะมีทั้งหมดประมาณสี่สิบแปดตัวนะคะอาจจะมากกว่านี้นะลูกค้าเพราะว่าบางตัวก็
กระสอบนี้ได้ลีนินสี่สิบแปดตัวนะลูกค้า
ใช่สี่สิบแปดหน่วยเออสี่สิบแปดหน่วยสี่สิบแปดตัวลูกค้าคุ้มมากๆเลยนะคะกับป้ายซิมบ้าเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันข้างหลังดีกว่าค่ะว่าเป็นไงบ้างเนาะมีทั้งสีสันลูกค้าสีเขียวน้ำทะเลสีฟ้าสีม่วงสีส้มสีแดงสีเทาสีขี้ม้ามีหมดเลยนะคะลูกค้าหรือว่าจะเป็นลายก็มีเหมือนกันนะคะตัวนี้เป็นป้ายซิมบ้านะคะลูกค้าราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะคะลูกรีวิวจะเหลืออยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทใครสนใจ เอฟ ได้เลยเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ถัดไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ